อืมวันนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว เรางั้นจะมาเล่น Roblox กัน อืม อืม อับ อืม เลโอนอนแล้วเหรอ โอเค ไปออกออกออกอันนี้ อืม อืม โอเค ทำไหนดี อืม น่าสนใจ ชึบ เฮ้ยรีบๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรจะเข้าเนี้ย วาบ สงสัยน่าจะเล่นเซิร์ฟวีไม่ได้ มันไม่ได้เซิร์ฟรวม โอ้ยโอ้ยตกใจหมด เราได้เป็นอะไร อืม โอเคได้เวลา หายไปไหนกันหมดแล้วน่ะ โอ้ตายจะตาย อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ เอาอย่าเรียง ชึบชึบชึบ ชึบ เราแบบดิจิตอล เจ็บเจ็บอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ โอเคไม่ทัน ต้องใช้จังหวะนี้หน่อย นั่งราคาตายอยู่ตรงนั้นแหละ ไป อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ โอ้ อ่าเกมต่อไป คิดว่าน่าจะโชว์คอมโบให้ดูแล้ว อืมมูราสกิห้าล้านเปอร์เซ็นต์ อืม น่าจะรอทำคลิปต่อไปละกัน